Hello what's up guy <laughs> ฮ่าอยู่กับผมบอลบอล จี เอ็กซ์ นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship อยู่กับอะไรครับ อยู่กับเรือรูปหล่อหน้าตี๋พ่อรวยนะฮะสำหรับเรือเรือลำนี้นะครับ เป็นของคุณนั่นเองนะครับ ก็นะ ใครอยากได้ลำนี้ไหมครับ ก็รอดูท้ายคลิปนะครับ โอ้โห โอเค เราไปสู่กันกับเรือ part นี้นะฮะ ที่มันมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับสำหรับตอนนี้ราคาเนี่ยเป็นที่น่าแปลกใจกับราคามันนะครับ อยู่ที่ หกร้อย กว่า art coin นะ ซึ่งปกติถ้าเรือเยอะๆอย่างเงี้ย มันจะไม่ไม่ราคาสูงขนาดนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน ดูอย่างมอนซูดิราคายังต่ำอยู่เลยนะครับสำหรับเจ้านี่เนี่ยก็อย่างที่บอกครับ มันมีความดีในเรื่องของการใช้ missile ที่สามารถกันความร้อนที่ถูกพลุล่อได้นะครับ แล้วก็อาวุธที่สามารถติดตั้ง missile ได้อีกสอง burst ปืนใหญ่ห่วยๆหนึ่งกระบอกนะครับ แล้วก็ปืนระเบิดอีกสองจุดนะครับกลางเรือ ตอร์ปิโดที่ flare ไม่ได้ ยู สิบ นะฮะ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์หนึ่งจุด autogun สองป้อมให้อีกด้วยนะฮะทำให้เพิ่ม damage ในการโจมตี แล้วก็ Air Defense แบบเปลี่ยนจุดได้สองกระบอก แล้วก็ เอช คิว สิบหก เอฟ ที่เป็นของโหดของไรเดนนั่นเองสำหรับเจ้านี่ไม่ได้มีอะไรมากนะครับสำหรับลำนี้เนี่ยรูปลักษณ์ของมันก็โฉบเฉี่ยวแล้วก็ลำเล็กมากจริงนะครับแถมลายที่กิจกรรมมาคราวก่อนเนี่ยคือมันเท่มากนะครับถ้าใครลงทุนซื้อไปเนี่ยก็จะติดได้หลายลำเลยด้วยกันนะฮะใครชอบลำนี้ผมจะมาเล่นให้ดูอีกทีนึงนะครับแล้วก็มาตัดสินใจกันดูว่าปัจจุบันเนี่ยมันโหดขนาดไหนเราไปดู gameplay กันเลยไหมฮะจะไม่เสียเวลาไปกันเลยละกันไปกัน มา ฉันพร้อมแล้วที่ฉันจะเล่นฟรีเกตของจีนแบบอลังการงานสร้างเราไปดูอาวุธของมันดีกว่าปืนล็อกแบบกับกากนะครับของจีน ที่ recoil เนี่ยสูงมากสูงไหม ดูความแม่นยำต้องดูว่ายอดเสานี้เป็นยังไง ความแม่นยำสูงไหม อย่าเข้ามาใกล้ข้านะ ระบบต่อต้านอากาศยานเป็นเลิศยิงออกไป ยิงเบ๊ตกนะฮะอ้าวใครๆก็อยากฆ่าบอลบอลฟริเกตอย่างเราก็เลยต้องไปโชว์พาวหน่อยว่าเราเก่งขนาดไหนเบ๊เข้าไปให้เอาไปเลยฮะ ยิงเด็กใหม่ซะหน่อย กดไปเลย เด็กใหม่เดินเรือไม่ดูนะฮะต้องสอนเล่น gameplay สักนิดหนึ่งจบไปหนึ่งเคสนะครับ ยิงอามาก้าหลอกไปไม่หลอกแล้วยิงของจริงแล้วเฮ้ยนั่นมันนานช้างหรือเปล่า ไก่ก้าว เรือนั้นมันโหดนะ เอ๊ะเหมือนฉันลืมอัพ เอ้ย อาร์ พี เค โดน nerf ปะเนี่ย ทำไมระยะมันยิงไม่ถึง เศร้าเลยเรือใหญ่ๆอย่างนายอย่าเพิ่งไปสิ อยู่กับฉันก่อน อ่ะเรือเรือจีนฉันจะเก่งแล้ว ยิงไอ้ missile ทั้งหมดเรียบร้อยเสร็จอีกหนึ่งชุดนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปประเคน missile ใส่ศัตรู ตอนนี้ damage เราขึ้นที่หนึ่งเลยว่ะ แล้วเรายิงจีนเซตไป ใส่ missile หลอกไป ต่อไปลูก ไม่แฟร์นายไม่แฟร์เหรอ นายต้องแฟร์สิ นายไม่แฟร์แล้วนายจะสู้ฉันยังไง แฟร์เถอะ นายลืมซื้อ flare แน่ๆเลยเฮ้ย surprise motherfucker oh my god oh my god jeez oh my god โดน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 ชัดๆแล้วจี้อย่างงี้ตี้อย่างงี้เอานิวเคลียร์ไปแดกปิดท้าย ซูมชัดๆอืมอ้าว โอ้ฉันกดไปล้านหกแล้วฉันก็แตก แอบแต่ฉันว่าแล้วลบไม่โชว์ ว่าอืม แล้วจี้อย่างงี้ตี้อย่างงี้เอานิวเคลียร์ไปแดกปิดท้าย ซูมชัดๆอืมอ้าว ชนะไม่ได้ด้วยเรือก็ชนะด้วยการตัดต่อก็ได้วะฉันมั่นใจตัวเองเกินไป ฉันก็เลยขิดโอ้ my god จัดไปใหม่ ไปลุย กันเหรอ แล้วเรือฉันมีคูรามะหนึ่งลำจะกันอยู่ไหมเนี่ย เครื่องค้างกันเลยทีเดียวอะไรวะน่ะ มันเอา ไอ เอฟ รูนมาโอ้โหบ้าไปแล้ว งงเลย เอา ไอ เอฟ รูนมาคืออะไร คืออะไรกันครับเนี่ย คืออะไรกันโอ้โหแสงสว่างแบบนี้มันคืออะไรกันครับ โอ้ลองบีดยัดมาแล้วรูนรูนมาอีกแล้วรูนมันกลับบันไซอย่างเดียวอ๋อมันบันไซอย่างเดียวเลย แม่งบันไซอย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรเลยงานเกิดแล้วแล้วเราจะป้องกันได้ไหมเนี่ยไม่ไม่ทำ damage แม่งบันไซอย่างเดียว แล้วมันเกิด damage เหรอว่าบันไซอ่ะ ฉันมาช่วยนายแล้วพวกนายไม่ต้องห่วงหรอกฉันเป็นเรือที่สาต้านเรือดำน้ำดีๆนี่เอง มันมาอีกแล้วมันเอา missile อะไรยิงวะแรงจังเลย โอ้ยเรือหายไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย มันมาอีกแล้ว ให้ตายเถอะ มาสิโอ้โหแล้วมัน เรือมันกันแล้วเราเล่นไม่ถนัดอ่ะ แล้วลองบีดแม่งสูงอ่ะ แล้วเอาไปเลยเนี่ย เราจะสู้ลองบีดยังไง ผมว่าผมตายเพราะลองบีดแน่เลยเพื่อนๆ เออ สรุปสุดท้ายเรือดำน้ำนี่ผมก็ต้องจัดการมันนะครับ มาไม่ต้องไปไหนอยู่ก่อน ดักยิงใช่ไหม ดักยิงใช่ไหมหือหือหือ หือหือดักยิงใช่ไหมแล้วไอ้นี่ดันผม แล้วดันผมขนาดนี้ผมจะไปรอดเลยอะ ไม่เป็นไรฮะมันดันผมผมก็ดันกลับ ดันมาดันกลับไม่โกง เอา missile ไปกิน missile ฉันเยอะ ไม่สู้แล้วฮะลองบีดแม่งโหด โอ้แตกเลย มันจัดลำนี้มันเล่นมันมันแปลกๆว่ะมันแอบบับมาไอ้มันมันบันไตอีกแล้ว มันทำ damage ว่าอะไรล้านห้าแล้วเนี่ยมันไปทำอะไรมาวะเนี่ย โอ้แล้วมีผมทำ damage อยู่คนเดียวนะครับป้องกันนะฮะ เอา เอาไปกิน โอ้แตกเรือฉันแตกหมดแล้วไปเลย missile ไปกิน missile เราเน้นโหลดไวนะฮะ โอ้มันมาอีกแล้ว มันไม่ยิงคนอื่นแล้วมันยิงแต่เรามันมาอีกแล้ว มันเลี้ยวมาอีกเลย มันแวนจัดเลยอ่ะ เฮ้ยแล้วมันทำไมมันดันผมทำไมวะเพื่อนเราอ่ะแม่ง ป่วนวะ โอ้แล้ว missile เป็นล้านผมยอมก็ได้ฮะ โอ้ เกมนี้เหมือนเหมือนผมพยายามต่อต้านอะไรสักอย่างแล้วต่อต้านไม่ได้เหรอผมจะเข้าร่วมกับแม่งด้วยเคยด้วย เสร็จฉันแหละนายอ่ะ ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมยิงแม่งเลย มันมากันเต็มเลยอ่ะ แตกไปซะไอ้หนู โอ้ โอ้แรง แรงเหลือเกินเอามาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว damage ตรงนู้นก็ต้องทำยิงก็ต้องยิง โอ้โหกันไม่ได้แล้วมั้งเหลือเหลือ checkpoint สุดท้ายแล้วเนี่ยแล้วฝั่งเราไม่มีใครไปกันเรือเลยอ่ะงานหยาบแน่ๆ checkpoint สุดท้ายก็สองนาทีแล้วก็เลือดเรือที่เหลืออยู่เห็นศัตรูอยู่ฝั่งนู้นชื่อแซนเซนอาร์มี่นะฮะเราจะกัดการยิงไปก่อนเลย เจ้าเซนอาร์มี่มันจะบันไซ ได้ครึ่งหลอดว่ะกันได้อยู่เฮ้ยไม่มีใครมาอย่างนี้เรามีสิทธินะเรามีสิทธินะ แต่ข้างหลังศัตรูโอ้ยลองบีดแม่งอยู่นี่เลย ไอ้นี่แม่งก็ไม่ยอมแจกด้วยนะ โอ้แม่งงานหยาบมันเนี่ย โอ้มันเล่นมันเล่นเรายับเลย เฮ้ยเลือดเราได้อยู่กันสุดชีวิต กับเลือดที่เหลืออยู่มีสิทธิ์นะฮะที่เราจะชนะนะครับ อุ้ยเราป้องกันได้จริงว่ะย้ำไปเจ็ดลำอาวุธที่ใช้อันมาก้าคือคู่กันของดีเลยนะฮะของดีเมืองนนท์นะเพราะฉะนั้นเจออีกแล้วอีกหนึ่งลำ เราปล่อยต่อใส่ไปแล้วก็ เราเก็บงานด้วย อาร์ พี เค แล้วยิงใส่ไปอีกทีนึงไม่ยอมจบเสร็จเรานะฮะอุชาคอฟก็ช้าใครเล่นอุชาคอฟก็เสียใจด้วยนะจ๊ะเรือมันช้าบอกเลยอย่าไปเล่นมัน เอ้ยสามสิบวิเรากันได้เฉยเลย Hello my friend Goodbye ว้าว ลองบีดว่าไงจ้าลองบีดโอ้ของมันแอบบัฟให้เรือจีนวะเนี่ย โอ้โห สุดยอดไปเลยฮะ bye bye ครับวัยรุ่น Goodbye เรียบร้อยครับ โอ้โห ผมเก็บ damage สี่ล้าน พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เก็บพอๆกับลองบีดเลย ต่างกันล้านหนึ่งไม่พอกันหรอกห่างกันล้านหนึ่งนะฮะ <laughs> แต่ผมไม่เข้าใจว่าไอ้นี่มันเก่งยังวะ มันใส่อะไรวะเนี่ยอยากรู้จังเลย แหมทำคอนเทนต์มันเหลือเกิน นะถือว่าเจ๋งนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ ก็ไปดูข้อสรุปกันดีกว่า สรุปนะครับสำหรับเจ้าเรือลำนี้นะครับ CN Type ศูนย์ ห้า สี่ บี ปืนมันไม่ได้ดีมากหรอกนะครับสำหรับปืนมันนะก็ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นะกระบอกหนึ่งนะครับแล้วมันยิงกระบอกเดียวอะแต่ reload ห้าจุดหก วิก็เหมือนเล่นโมนาดนะครับมันก็เลยตัดปืนออกนะความเก่งของปืนเนี่ยตัดออกไปเลยนะครับแต่มีข้อดีตรงที่ว่า ที แอล สามสิบ เนี่ยเป็น missile ที่ไม่ไม่สามารถใช้ flare หรือว่าความพุความร้อนเนี่ยล่อเป้ามันได้นะฮะแล้วก็ติดเป็นอันมักก้าอีกนะโห reload ไวเลยยิงมันเลยฮะสองอันนี้ศัตรูไม่รู้ว่าตกลง missile ต้อง flare หรือไม่ flare นะฮะส่วน อาร์ พี เค เนี่ยติดเพื่อทำลายเรือดำน้ำนะครับจะได้เก่งอเนกประสงค์ส่วน ยู สิบ เนี่ยอย่างที่ทราบครับมันเป็นตอร์ปิโดที่ไม่สามารถปัดหรือว่าต่อต้านมันได้นะครับเจ้านี่ยิงเข้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เจ้าเฮลิคอปเตอร์อันเนี้ยมันก็อยู่ในกิจกรรมนะครับใครเป็นเพื่อนใช้ก็สามารถเอามาใช้ได้ถ้าใครได้มานะ auto gun ไม่ได้เก่งมากนะฮะแล้วก็ เอ เอ นี่ผมใช้เป็นประเทศทั่วไปนะครับ เอ ช คิว สิบหก เอฟ ก็มีข้อดีนะฮะในเรื่องของการโจมตีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสองลูกนะครับเพราะว่ามีสองป้อมนะครับถือว่ารุนแรงใช้ได้นะครับถ้าทำลายได้โอเคสำหรับวันนี้เจ้านี่ถามว่าดีไหมผมว่ามันก็ดีนั่นแหละแล้วก็ดีมากไหมเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันก็พอๆกับการ์ดโกฮะแต่การ์ดโกเล่นสนุกกว่าเยอะนะครับถ้าเทียบกันจริงๆลำนี้ก็มีข้อดีเรื่องของการใช้อาวุธที่หลากหลายนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนซื้อหลายอย่างซื้อแค่ missile อันนึงปืนระเบิดอันนึงแล้วก็ auto gun เอ เอ ก็คือจบแล้วนะครับสำหรับสายฟรีลำนี้ก็ถือเป็นลำที่ดีไม่ต้องออกตังค์เยอะนะครับในการซื้ออาวุธโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะฮะทุกคนใครชอบลำนี้ก็อย่าลืมนะครับกิจกรรมอาจจะมีการจัดเสาร์อาทิตย์นี้ใครดูคลิปนี้แล้วเนี่ยแชร์บอกเพื่อนๆด้วยละกันนะครับส่วนใครมีความเห็นยังไงกับลำนี้พิมพ์คอมเมนต์ใต้เมนต์ได้เลยยังไง Bon Ball อ่านนะครับแต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกคนหรือถ้ามีเวลาว่าง Bon Ball จะไปไล่ตอบอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ทุกคนโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ